สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ครัวสามียายเพ็ญกำลังจะเฮ็ดเมนูกล้วยบวชชีค่ะทุกคน เฮ็ดเมนูกล้วยบวชชีเอาใจสามี <laughs> ยิ่งช่วงนี้ <laughs> อยู่ว่าท่านได้แหวนใหม่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็เลยยายเพ็ญกะกราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อติดตามจะให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ หั่นก่อนเนาะค่ะเนาะหม้อเดือดแล้วค่ะทุกคนค่ะ วัสดุดิบก็จะมีอ่าน้ำตาลเนาะค่ะเนาะค่ะ กะทินะคะทุกคนใบเตยค่ะ ใส่เกลือตอนอ่าต้มเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยยายเพ็ญล้างเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ หั่นก่อนเนาะค่ะเนาะ ต้มประมาณยี่สิบนาทีค่ะ แล้วก็เอามานอกน้ำเย็นเนาะค่ะเนาะ เป็นเมนูของหวานอีกเมนูหนึ่งที่ยายเพ็ญมักกินเลยค่ะทุกคนค่ะ มักเมนูนี่แหละค่ะ กล้วยบวชชี มาเป็นอันดับหนึ่งเนาะค่ะเนาะเมนูยายเพ็ญมัก อ่ะ ยายเพ็ญตัด ตัดหัวตัดก้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝนตกค่ะหลังจากที่ทักทายกับพี่กับน้องมื้อเช้าเนี่ย อ่ามีแดดนะคะทุกคนค่ะ พอสักพักหนึ่งเอ้า ฝนตกมาค่ะ เนี่ยตอนนี้ก็ลิ่นๆอยู่เลยค่ะทุกคนค่ะตกตกหยุดหยุดหลายรอบเลยค่ะ ยายเพ็ญก็เลยบ่รู้จะสิไปใส่มาใส่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยไปเห็นอ่ะมีกล้วยหวีหนึ่งพอดี <laughs> ก็เลยเฮ็ดเมนูนี่เนาะค่ะเนาะ กล้วยบวชชี กินในมือวันฝนตกนี่แหละค่ะคันว่ามื้อวานก็ตกเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็ตกยามมื้อคืนมาก็ตกค่ะทุกคนตกแห้งพร้อมค่ะเมื่อคืนนี่เนาะ แล้วค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญคิดว่าคือสิบ่ตกก็เอาตกอีกละค่ะ <laughs> ใส่ลงไป เอาแม่ยังล่ะลูก
ปูมาให้ค่ะ
กระปูมาให้ ในมาจากไหนลูกนี่
มันอยู่หน้าโรงรถ
ใครเป็นคนเห็น
ลุง
ลุงเห็น <laughs> <laughs> ลุงบอกมาให้ป้าฉันบอก
แมน
สวัสดี เอฟ ซี ก็ลูก
สวัสดีค่ะ
หลานสาวค่ะทุกคนค่ะจะสูงถ่วมยายเพ็ญละค่ะ พอดีเลยเนี่ยมาเบิ่งป้าเฮ็ดกล้วยบวชชีเฮ็ดแบบไหนเอาเดี๋ยวป้าสอนโอ้ยกระปู บอลุงลุงบอกมาให้ป้าเหรอ
ใช่
ตัวเดียวนี่นะลูกมันไม่มีหมูมันตี <laughs> ทุกคนเบิ่งกระปูสามียายเพ็ญ <laughs> บอกให้หลานเอามาให้ยายเพ็ญกับทุกคนมันอยู่ลงรถว่าสั้นโอ้ยกระปูหนีหนีฝนเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอาไปใส่ใส่ใส่ส้มตำสันมาลูก
แมนแล้ว
<laughs> ทุกคนตลก <laughs> หลายเนาะค่ะเนาะ <laughs> น้ำนะคะทุกคนจังทุกคนเห็นละค่ะจนจนอ่านี่เนาะค่ะเนาะจนในนี่ละค่ะกระปูได้เรียน อ่ามาหาลงรถเนาะค่ะเนาะค่ะมีทุกอย่างอยู่ในนี้ค่ะทุกคนบ้านยายเพ็ญมีหอดกบมีหอดเขียดเนาะค่ะเนาะเอาไปวางไว้มุ้งกูลูกเอาไปปล่อยโอ้ยมันโตเดียวนึงใส่สมตำจังไดลูก <laughs> เนาะมันข้ามมาแบบนี้กินบ่ลงเนาะค่ะเนาะทุกคนว่าบ่ <laughs> พอดีเลยเนี่ยมาเบิ่งป้าเฮ็ดกล้วยบวชชีเนี่ยอ่ะเพื่อเฮ็ดเป็น มายืนได้ทั้งพี่ไหมล่ะลูก หลานสาวเนาะค่ะเนาะ เป็นลูกน้องชายยายเพ็ญล่ะค่ะทุกคนค่ะเนี่ยกล้วยบวชชีนะลูกนะเนี่ยก็เฮ็ดแบบนี้ ต้มยี่สิบนาที อ่ะเขาจะเอามาหั่น เนี่ย วัสดุดิบก็สิมีน้ำตาลกะทิแล้วก็มีใบเตย อ่ะเดี๋ยวป้าสอนขั้นตอน ต่อๆไปอันนี้เขาต้มก่อนเนี่ย ต้มก็ต้องใส่เกลือน้ำ ใส่เกลือลงไปด้วย ประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็ออกมาหั่นเป็นชิ้นๆ หลานสาวเริ่มเป็นสาวแล้วค่ะเนาะค่ะอยู่มสองแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวสอนหลานสาวเฮ็ด เมนูของหวานกล้วยบวชชีน้ำเนาะค่ะเนาะ ให้หลานสาวได้มีความรู้ค่ะเพราะว่าเริ่มเป็นสาวแล้วเนาะค่ะ เริ่มจะหาหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วค่ะทุกคนพอดีเลยเอากระปูมาให้ <laughs> ให้เบิ่งพร้อมแล้วค่ะเนาะ อ่ะก็ต้มกะว่ายี่สิบนาทีก็จังขั้นตอนต่อไปลูก ยี่สิบนาทีผ่านไปค่ะต้มเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนทีนี้ยายเป็นกะสิมา หั่นเนาะค่ะเนาะเป็นชิ้นๆนะคะ หน่วยหนึ่งกะสิเฮ็ดเป็นสี่ชิ้นเนาะค่ะเนาะอ่ะมาเบิ่งป้าลูกทีเนี่ย สวนหลานไปนำ <laughs> อ่ะแบบนี้เด้อลูกเด้อ สี่ชิ้น แบบนี้ อ่ะแบบนี้ ที่จริงต้องมีอ่า ที่วางหั่น แต่ป้าเฮ็ดแต่ป้าอ่า มั่นใจเจ้าของมันบ่บาดมือแต่ว่าแก้มเฮ็ดน่ะ ต้องหาแนวมาลองนะลูกเด้อหาเขียงก็ได้ เขียงสะอาดสะอาด มาลอง เดี๋ยวมันมีดสิบาดมือ ต้มแล้วเราก็ไปนอกน้ำเย็นเนาะค่ะเนาะมันก็สิบ่แหล่ค่ะทุกคนค่ะจะออกมาเป็นสีสวยค่ะติดแก๊สเลยลูกติดแก๊สเลยโอเคติดกดดีๆ
กระโดดกระโดดลงมา
อ่ากระมือไปมือเนี่ยเด็กลูกไฟอ่อนๆอืมใส่น้ำตาลลงไปแล้วเนาะทีนี้ก็สิใส่กะทิค่ะทุกคนค่ะใส่กะทิลงไปปกติแล้วเขาก็สิใส่กะทิก็ใส่น้ำตาลเนาะแต่ว่ายายเพ็ญว่าหม้อมันยังบ่ทันได้ร้อนเนาะใส่พร้อมกันไปเลยนะคะทุกคนให้เดือดเตรียมคนไว้ลงมาสิจำได้บ่สี่ชิ้นแบบนี้แหละลูกนี่หลานสาวกำลังเริ่มเป็นสาวเนาะค่ะเนาะหัดให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน <laughs> หัดที่เฮ็ดให้ป้ากินมันบ่รู้จำเอาเด้อนี่หัดที่ป้าใส่เฮ็ดให้กินก็จะได้เฮ็ดเป็นนะหั่นอย่างนี้หั่นอย่างนี้พอดีเฮ็ดให้ลุงกินพร้อมเห็นบ่ลุงก็จะได้กินฝีมือน้องแก้มเลยเนี่ยฝนตกค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศสองมื้อติดกันเลยเนาะค่ะเนาะค่ะไปใส่มาใส่ก็ยากลำบากวันนี้ก็เลยมาทักทายกับพี่กับน้องถือโอกาสอ่าสอนหลานไปนำเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเมนูนี้ <laughs> สามียายเพ็ญเป็นซ่อมรถเพิ่นก็มาอาบน้ำอาบน้ำแล้วเพิ่นก็ไปซ่อมรถทุกคนมันเหงื่อแตกก็มาอาบน้ำใหม่อีก <laughs> สามรอบแล้วค่ะก็เศร้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะหั่นอย่างนี้คนเดี๋ยวไปคนลูกคนคนคนอย่างนี้แก้มเอาอันนี้หั่นใส่ลูกหั่น
ฉี่
เอากรรไกรนี่หนีบใส่เลยลูกหนีบใส่เลยชิ้นเล็กๆน้อยกว่านั้นอีกขยับไปอีกโอเคหั่นใส่เลยลูกแล้วก็คนๆกุยบ่เฮ็ดบ่ยากเนาะค่ะเนาะค่ะเฮ็ดง่ายๆ เบิ่งว่าน้ำตาลยายเพ็ญน่ะใส่ลงไปเนี่ยมันจะหวานบ่เนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญน่ะบ่มักหวานมากเลยค่ะทุกคนมันเลื่อนเนาะค่ะเนาะ หวีหนึ่งก็ได้บ่แม่นน้อยๆกินบ่หมดดอก สีสวยมากบ่แหล่เนาะค่ะเนาะ หั่นลงไปลูก หั่นลงไป รู้ว่าบรรยากาศที่อื่นเป็นจังไดเนาะค่ะ คือบ้านยายเพ็ญบ่ค่ะทุกคน กระปูยังอยู่บ่ล่ะลูก <laughs> อยู่หัวเลี้ยงกระปูยังไม่แก่ขำอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> สามียายเพ็ญบอกให้หลานเอามาให้ยายเพ็ญ ตำสุบตำพะนะทุกคน <laughs> มันค้านมาขนาดนี้เนาะค่ะเนาะยายเพ็ญบ่กล้ากินเนาะค่ะทุกคน <laughs> ถ้าอยู่ในไฮนาเนาะโอเคยายเพ็ญกินเนาะค่ะเนาะอันนี้มันค้านเนาะมาอยู่ใน พื้นที่บ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ พอแล้วมั้งลูกแก้มใส่เท่าไหร่แล้วสองบ่
ใช่
อ่ะอันนี้มันจะต้มน้ำดื่มก็ได้ คนซิ เออคนลงไป กะว่า เดือดอีกจักหน่อยเดี๋ยวป้าก็จะใส่อันนี้ลงไปเลย อ่ะกดไปลูกป้าล้างมือก่อน พอดีเลยถ้วยเอาไปให้ลุงซิม <laughs> พอแล้วลูกเดี๋ยวป้าจะใส่กล้วยลงไป ใส่กล้วยลงไปเลย ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ง่ายง่ายง่ายๆ จริงก็ต้องใส่จานนี้อีกเลย เทลงบาดเดียว เนาะค่ะเนาะค่ะแต่ว่าเขาเห็ดกินเองเนาะไม่ต้องพิถีพิถันอีหยังมากมายก็ได้เนาะค่ะเนาะโอ้ยอย่าไปปาด อ่า ลืม เปียกนี่เนาะค่ะเนาะ ลืมปาด มือล้างเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ด้วยผลชี เมนูของหวาน อันดับหนึ่งของยายเพ็ญค่ะทุกคนที่ยายเพ็ญมักกิน <laughs> กะว่าเดือดจะหน่อยก็สักพักอะกินได้เนาะค่ะเนาะโอ้สีสันน่ากินมากค่ะทุกคนเบิ่งค่ะ สีสวยมากเนาะค่ะเนาะบ่แหล่ค่ะทุกคนค่ะ สีสวยมากค่ะหลานสาวหั่นใบเตยใส่ซะเยอะเลย <laughs> แต่ว่าก็หอมมากๆแล้วค่ะเนาะชิมสักหน่อยชิมสักหน่อยชิมซิได้เลยลูกเนี่ยปิดแก๊สเลยลูกทีนี้เสร็จแล้วโอ้โหสีสันน่ากินมากน่าอร่อยมากตักเสิร์ฟทีเนี้ยตักเสิร์ฟได้เลยชิมก่อนค่ะทุกคนค่ะชิมก่อนชิมก่อนอย่าเป็นกับบริเฮ็ดกินมาพักหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะคิดอยากคิดอยากก็คือเฮ็ดกินเลยเนาะค่ะเนาะอยากกินอะไรก็ทำกินเลยอืมฮ้อนหอมหวานค่ะทุกคนค่ะแซ่บมากๆค่ะวันนี้ยายเป็นกับมาทักทายพี่น้องนี่แหละค่ะกับบรรยากาศที่ในครัวเนาะค่ะเนาะสามียายเป็นกำลังอยู่หันเดี๋ยวก้นยากยากกับสั่งสั่งอะไรอีกล่ะค่ะทุกคนสั่งอะไรอีกแล้วยายเป็นบ้านเบิดหลายอยู่หรอกค่ะทุกคนรถคันนี้ <laughs> ส่วนสิลงโตให้แล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้
Yes.
You want to try? Come try
Try, <clears throat> try what?
this menu coconut milk so อร่อยหอมหอมหอมมากๆ
Yeah. Give me a second.
หวานมากเลยค่ะทุกคนค่ะอร่อยมากเอาชิมที่ลูกเอาตักให้ลุงลุงแล้วเดินมาเลยตักให้ลุงชิมสิมาเลยค่ะทุกคนอาบน้ำในครั้งที่สามเนาะสวัสดี เอฟ ซี
Sawasdee krap. Hello, everyone. How are you?
โอเคคุณทีม try this uh I teach Jam make too
Yeah.
บอกเรามาสอนหลานเห็นน้ำแล้วค่ะเนาะ <laughs> Yeah, give give to you.
Oh, thank you. Thank you, sweetie.
อ่ะช้อนโอเค tell me about uh, this.
<laughs> ทุก คน
Do we, do we eat with banana?
You did did you see or K F C?
I see.
What you do?
You know I have to.
โอ้ยทุกคนเบิ่งใส่อันนี้อีกหลายทุกคน
กินวานิลา
คันว่าชุดปุ่นก็คือกัน มันยังล่ะแก้ม
กินวานิลา
มาริลา
No, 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 no. Butter flavor.
Yeah.
Yeah, this one vanilla.
อ๋อเนี่ยเช่นอนุกิ่งบ่แม่นมาริลา
No, this butter.
กินเนย
กินเนย โอ้ย ใส่ไปตัวตีตัวเดียนแม่พ่อใหญ่อุตส่าห์ให้กินเอ่อเอ่อฝีมือแซ่บๆบ่แม่นนะคะทุกคนเราไปดัดแปลงของยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ
Ah. Smell. Smell. Smell.
อืมหอม
Yeah.
หอม
Yes.
หอมอันนี้
No no did you see?
Oh.
You see?
Yes, I see.
But I cannot eat. ใครสิกินได้เนาะค่ะเนาะ
Why?
ฮ้อน
จะไปปล่อยเด้อค่ะ
Hot.
Careful. แซ่บบอ
Yes.
อร่อย ดัดแปลงของยายเพ็ญเราใส่กลิ่นเนยเนาะค่ะเนาะค่ะขังสุดปูนก็ใส่กลิ่นอ่ามาริลาค่ะทุกคนค่ะ แกมบ่ซิบ่ลูก
อืม
You try mine again?
อาจิ้มน้ำลุงเบิง
Just try, just try my,
บรรยากาศในครัวเนาะค่ะ เนาะมื้อนี้เนาะมื้อฝนตกค่ะทุกคนค่ะเลี่ยงมือเลยเนาะ
my butter. Try. It's
ค่ะเนาะค่ะ
good, just that one.
รักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อค่ะ เอฟ ซี ยายเพ็ญสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะค่ะจะได้อ่าบ่เก็บบ่ป่วยเนาะค่ะ
No.
แซ่บบ่ลูก
<laughs> She doesn't like the way I do.
Can I try?
<laughs> Yes.
Okay.
มัน หวานโพด
I try. No, honey. Oh no, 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 no.
Yes, honey.
เอ้ยทุกคน <laughs> สามียายพี่จะเฮ็ดอีหยัง
Ah.
Yeah. อร่อย Tell F C
Aloe.
Tell F C what you put.
Butter flavor.
กินเนยค่ะทุกคน <laughs> คลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะขอเนาะยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนละค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ Say goodbye everyone.
Swear to God. Goodbye, everyone.
Bye bye คุณทีม
<laughs> Bye bye.
Okay, did I make ส้มตำ for you? I put cap.
Mm-hmm.
ต้องทาน
โอเค ทุกคน <laughs> โอ้ยเอาไปปล่อยแล้วนี่